Together เว้ง
ทุกคนวันนี้หนมปังและเอวาจะพาทุกคนไป Together Resort ที่พักพร้อมสวนน้ำที่ใหญ่ที่สุดในแก่งกระจานห้องพักราคาดี แถมเล่นฟรีสวนน้ำ4โซน
นี่ ตอนรอเช็คอิน ตอนรอแม่แม่เช็คอินเอวามีของเล่นด้วยเหรอ รถอะไรอะคะเนี่ย
รถของเล่น
รถของเล่นฟินโตนเหรอ
ใช่
แล้วมันเล่นได้จริงไหมเนี่ยไหนลองดูสิ
และนี่คือห้องพักของเราในวันนี้ค่ะ ห้องใหญ่กว้างโปร่งสบาย แถมสะอาดมาก เหมาะกับการมาเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดมากๆเลยค่ะ
ฮัลโหล ไปเที่ยวสวนน้ำกันไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ อย่าเปลี่ยนชุดกันนะ
โอเค
โอเคค่ะ บ๊ายบาย หาชุดไหม
นี่
นี่ไง มาแล้วชุดว่ายน้ำเอวา
ต้องเปลี่ยนชุดก่อน
ใช่
ชุดแม่
นี่ไง ชุดแม่แม่อ้าวแล้วชุด Jpang อ่ะ
ชุด Jpang อยู่กับกระเป๋าเอวา
อ๋อ ชุด Jpang อยู่กระเป๋าเอวา
นี่
สีชมพู ไปเปลี่ยนกัน
น้ำมันร้อนอย่างนี้
น้ำร้อนตอนนี้น้ำเย็นค่ะเราไปเล่นอะไรกัน Jpang อุปกรณ์ครบ อุปกรณ์ครบ แล้วมันเอาไว้เล่นสองคนรู้ไหมเนี่ยอันเนี้ย ปังจะเล่นสไลเดอร์กี่รอบวันนี้ วันนี้จะเล่นสไลเดอร์กี่รอบวะ Jpang 5 รอบจัดไป รอบที่หนึ่งว้า หนึ่ง สองสาม Jpang อันนี้เขาให้เล่นน้ำวนไปโซนน้ำวนได้ไป น้ำวนหน่อยน้ำวนหน่อย น้ำวนหน่อยน้ำวน น้ำวน พี่แม่ทำอะไรอ่ะ ไปดูกันว่าป๊าป๊าจะไปอยู่สีอะไร โอ้ แรงมาก ขับเรือมาเลยบูน วิ่งหาป๊าป๊าเร็ว ย่าเล็กสู้ๆ ย่าเล็กมาอีกแล้วย่าเล็กมาอีกแล้ว ย่าเล็กมาอีกแล้ว มาแล้ว แล้ว
เอวาขึ้นไหม
Jpang จะเล่นสไลเดอร์อีกแล้ว มา Jpang จะเล่นสไลเดอร์แล้ว โอ้ อ้าว เด้อ ขนมปังเอวาเราเล่นซ่อนแอบกันไหม เอาไหมล่ะโอนให้ออกนะใครเป็นนะโอเคไหม
ถ้าใครเป็นล่ะ
ใครเป็นก็เป็นคนหาไงแล้วก็คนอื่นไปแอบโอเคไหม
ฟังอยากเป็นน่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเจ๊หลิวไปแอบ เอาให้เจ๊หลิวหาดีกว่าให้เจ๊หลิวหาแล้วทุกคนไปแอบโอเคไหม ไปเอวาไปกับใคร เอวา
ไปกับย่าเล็ก
โอเค
ย่าเล็กไม่ไหว
ย่าเล็กไม่ไหว ย่าเล็กไม่ไหว
ย่าเล็กเป็นนับแล้วกัน ย่าเล็กเป็นคนนับแล้วกัน
เดี๋ยวเจ๊หลิวเป็นคนนับแล้วกัน เจ๊หลิวเป็นคนนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จะหาแล้วนะ อ้าวเจอป๊าป๊าแล้ว ตรงนี้มีใครหรือเปล่า เจ๊หลิวเหมือนเห็นแขนคน อุ้ย เฮ้ยเห็นใครอะ เห็นใครอะ ไปหาขนมปังกับเอวาดีกว่า เฮ้ย เห็นหัวใครไม่รู้ มีไหมนะตรงนี้ ได้ยินเสียงแล้วเจะหลิวว่าเจะหลิวได้ยินเสียงอุ้ยหลังใครเนี่ย หลังใครเนี่ย นี่มันแม่แม่กับเนวานี่นะ มีใครเห็นขนมปังกับย่าเล็กบ้าง มีใครเห็นขนมปังกับย่าเล็กบ้าง อุ๊ย ย่าทวดบอกว่าอยู่ซ้ายมือ หรือว่าจะอยู่ตรงนี้ อ้า บอง หาป๊าป๊าต่อไป อยู่ใต้เสาเหรอ อยู่หลังเสาหรือเปล่า ไหนอะป๊าป๊าอยู่ไหนนะ อยู่หลังเสาปลาหรือเปล่า ไม่มี อยู่ไหนนะ ป๊าป๊าอยู่ไหนอะ Jpang
ไปหาป๊าป๊าอยู่ได้เปล่า
เฮ้ย เจ๊หลิวเห็นใครว่ายน้ำตรงนั้น ว้าอยู่หลังทวดไง เอวา
เอวาอ่ะบอกเร็ว
เดี๋ยวต่อไปเอวาเป็นบ้างนะ
เอวาเป็นนะ
เอวานับนะเจ๊หลิวแอบนะ เอวา เอาอย่าหา Jpang
ไปกับพระมา
แบงค์กับพี่เอ๋ไป
เรามาตุ้ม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 ใช่ไหม
ฮะ
มันต้องลงมาหลายๆคนใช่ไหม
ปังว่ารอบนี้ป๊าป๊ากับแม่แม่จะลงสีอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้เดาไหมลองเดาไหม ป๊าป๊ากับแม่แม่จะออกอันไหน อ๋อโอเค เอวาบอกว่าสีเขียว ว้าวมีคนมาจริงด้วย อ้าวแล้วแม่แม่ล่ะ แม่แม่ออกสีอะไร เอวาแม่แม่ออกสีอะไร สีน้ำเงินเหรอโอเค ดูซิแม่แม่ออกสีอะไร สีอะไรนะ ไหนอ่ะ 1 2 3ว้า เขียวเหลือง ทุกคนไปเล่นทะเลเทียมเร็วเอาห่วงยางไปด้วยนะ เร็วจะแป้งไปเล่นทะเลเทียมกัน มาแล้วจะแป้งมาเล่นทะเลแล้ว โตขึ้น โอ้คลื่นมันแรงอยู่เนี่ย คลื่นมันแรงอยู่เนี่ย ไปไม่ถึงเดียวที แล้วไม่ขึ้นห่วงยางเหมือนพี่เฟรมอ่ะ Jpang จะไหวไหมเนี่ย มันซัดเข้าฝั่ง เอวาโต้ขึ้นเหรอ เอวาเล่นอะไรอ่ะ เล่นทะเล เล่นทะเล เอวาเล่นอะไรอ่ะ
หูจะถอดเหรอ
อ๋อจะถอดแล้ว
เพราะอะไรอ่ะ
Jpang ไปไหน Jpang เฮ้ย ดำน้ำเหรอ โอ้เดี๋ยวนี้ดำน้ำเก่งแล้ว เฮ้ย
โอเค
ไหนคลิปนั้นยังดำน้ำ1 วิตอนนี้ดำน้ำได้กี่วิละดูนะ1 2 3เอ้ยครึ่งวิ
ครึ่งวิ เอาใหม่เอาใหม่
แต่ว่าจะดิว่าเยอะกว่านี้นะเมื่อกี้เห็นอะ1 2 3โอ้ยนานเลยเก่งมากอะ เมื่อกี้ Jpang ดำน้ำเก่งมากอะเดี๋ยวนี้ Jpang เก่งขึ้นมากเลยอะ อุ้ยนี่ไงดูสิ ดำโชว์อีกแล้วว้าว
ขนมปังจะไปเล่นน้ำเสร็จแล้วค่ะจะไปเล่นบ้านบอลค่ะ
โอเคค่ะเล่นน้ำเสร็จแล้วจะไปเล่นมันบอลแล้ว
ไปอาบน้ำก่อน
ไปอาบน้ำก่อนค่ะสิ
ไปอาบน้ำก่อนนะ
โอเคค่ะ
กินข้าวเช้ากัน
เลือกเอาเลยค่ะอันนี้ไงนี่ไงนี่ไงมันบอกว่า ใส่แก้วเก็บติดให้หมดแล้ววางไว้ ไม่โดน หลินให้นวลมันหลินให้นวลให้เดี๋ยวนี้
น้ำซุปก็
น้ำซุป
มันดังหัวเหนือ
เอาด้วยนะ
เย้ มัน ใกล้ๆหน่อย
จะเอาอะไร
ไว้
นิ้วนิ้วนิ้วให้ลูกมามีน้ำตาลย่าให้บางให้พี่เอง
แม่ดู
อร่อยกินได้ งามงามงามกินอร่อยไหม อร่อยกินเลยเราไปเล่นน้ำกันนะเอาไหมเล่นน้ำตอนเช้ากันไหม โอเคกินเยอะๆนะ
วันนี้เราจะกลับแล้วนะคะ
บายบา
บ๊ายบาย
ย
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ
บายบา
บ๊ายบาย
ย เอวาขับรถกลับบ้านเหรอ
คันนี้เลย
บ๊ายบายนะ
เขายัง
บ๊ายบายด้วยบายบาย
เดี๋ยวปังไปเจอน้ำมันก่อนนะ
โอเค
ปังไปเจอน้ำมันก่อนนะ
โอเคไปเลย
ผู้หญิงมาให้
ลำบากจริง
Together
รีสอร์ท
บาย ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ